ครับผมชื่อปริศตอนนี้ผมจะมาให้ฟังครับเชิญชมรับฟังเลยครับดออึงอดึงหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่งบออึงอบึงบออึงอบึงไม่โทบึ้งตออึกอดึกฝออึกอฝึกฝออูงอฝูงผออึงอผึงไม่โทพึ่งออึงออึงไม่เอกอึงออางออางไม่เอกอ่างอึงอ่างหอมออึกอหมึกดออึกอตึกทอเอวแถวตึกแถว นอไอในจอไอใจบอไอใบยอไอใยสอไอใสไม่เอกใส่หอไอไหไม่โทให้ตอไอไตไม่โทไต้กอลอไอไก่ไม่โทใกล้หอยอไอใหญ่ไม่เอกใหญ่หอมอไอไหมไม่เอกไหมขอบคุณครับ